มาซื้อขนมปังกับเอมม่าเลยจ้ะขนมปังอันนี้ก็จะมีใส่ช็อกโกแลตจ้ะครับเรียกว่าขนมปังกลมซะเนาะ <laughs> แล้วก็ใส่อัน อิหยังก็หือใส่องุ่นอบแห้งจ้ะแต่ว่าเอมม่าบ่มักเอมม่ามักขนมปังซื่อๆจ้ะบ่มีใส่หยัง ก็เลยซื้อขนมปังให้เพิ่นจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมต่างๆ ขนมปังต่างๆ แล้วก็มีโดนัทมีหยังคล้ายๆบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะร้านค้าหม้องนี้หมายถึงว่าขนมเพิ่นเนาะจ้ะเด้อ ทีรามิสุของโปรดแม่เอมม่าสิว่าโปรดก็บ่แม่นเนาะจ้ะแม่เอมม่ามักทดลองกินได้แล้วเหรอ ไป ไปจ่าย ไปนำกันนี่ล่ะ มีกาแฟให้แม่แหน่บ่ ห่วยบ่มีอันนี้ โอ้มีของให้ชิมเอมม่าชิมไหม ไหนอันไหน ซองมาก ใหญ่แฮงเนาะ ไปไหนคะ <coughs> มะม่วงมาก24 25โคน เอาบักม่วงบ่ไปกินบ้าน น้ากล้วยเอาบ่ มะม่วงเอิญนั่นแหละค่ะ25แหละ สอง two อย่านั่นแหละค่ะ ไม่โกทีนไปทานเหรอ ไม่เอาพูดซะไม่เอา สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่มาเด้อมื้อนี้สิพามาหล่อทางพี่จะทางฟาสตาทางอย่างเอ็มมาแม่บอกว่ายังไง เวลาเล่นโทรศัพท์นะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงทำไมไม่หิวทำไมแม่ให้ถือแค่นี้ทำไมหิวกล้องมันทรายน่ะด่าลูกกันด้วยจ้ะ วันนี้จะไปเล่นกับน้องเล็กก็เลยซื้อมะม่วงจ้ะมะม่วงสองลูก แล้วก็เอ็มม่าน่ะมัวแต่เล่นโทรศัพท์เมื่อเช้านะยังไม่ได้กินข้าวหุงข้าวเจ็บท้องก็เลยซื้อแต่บนแหละนี่มันจะมีไส้ช็อกโกแลตแล้วก็ไม่มีไส้แล้วก็มีไส้ องุ่นอบแห้งจ้ะเอ็มม่าบ่มักเอ็มม่าแบบว่าเอาแต่ขนมปังกลมอย่างเดียวไม่ต้องมีไส้อะไรจ้ะแล้วก็จะได้นมช็อกโกแลตอยู่ไหนเอ็มม่า เนี่ย สูงอีกหน่อยนึงเออ เนี่ยแล้วก็ได้นมช็อกโกแลตเพื่อจะมากินนะแต่ว่าน้ำมันแม่มาขับมาแล้วเมื่อกี้นี่เตือนแล้วว่าจะหมดแต่ทีนี้ก็จะไปเติมน้ำมันก่อนนะจ้า น้ำมันวันนี้ยังแพงอยู่จ้ะ ลิตรละ 22 โครน ประมาณ 80 บาทบ้านเรานะจ๊ะเนาะ ก็เลยเติมแค่ 300 กว่าโครนนี่แหละจ้า แล้วก็ให้ชมวิวสวยๆ ตรงปั๊มเติมน้ำมันจ้า หลังจากนั้นก็จะไปบ้านน้องเล็กจ้า มื้อนี้น้องเล็กชวนมาเล่นน้ำก็เลยมาจ้า วันนี้ก็พามาเบิ่งแว่หญ้าแห้งก่อน อยู่ข้างๆ บ้านอันของน้องเล็กนี่แหละจ้ะ สาวสระแก้ว หญ้าทันแห้ง แห้งบ่ทันได้คักเลยจ้ะ หญ้าก็มีสองแบบ แบบให้แห้งสนิทกับแห้งบ่สนิทเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แห้งบ่สนิท เขาเจ้าก็เริ่มตัดหญ้ากันได้ ช่วงนี้อากาศดี 2-3 มื้อเนาะ ตั้งแต่ทางบ้านแม่เอมม่ามาจนถึงบ้านน้องเล็กเนี่ย โอ้ย มีตั้งหลายเจ้าหลายฟาร์มจ้ะ ที่เขาแบบว่าตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าแล้วก็จะแพ็คๆ แรปเข้าไปไว้ให้สัตว์เลี้ยงหน่อยไหมจ้า มันอยากแล่นนะมันที ไปไปสาวๆ จะไปสถานีต่อไปแล้วจ้า อ๋อ แต่ม่วนเนาะล่ะ เฮามาโดดจักชั่วโมงหนึ่งจ่อยเลย ตูก็สิลง 5 โล เอ้ย ก็ 5 โลแม่น้องเล็ก ไม่ชอบกลัวจ่อยใช่ไหม มันนี่มันไม่สูง โอ้โห ไปไปไป สิไปบ่ บ่ไปแล้วสิได้เมือ บ่เว้น บ่เว้น ไป
เอ็มมาจะไม่มานี่อีกเหรอ
มา มาอยู่ คันซ่าสิบ่ได้มา ไป ไปล่ะ คำแพง นี่เดี๋ยวโมพา
ย่อม
มีไม้กอกไม้กอดเนาะ พาเด็กน้อยมาเลาะเล่นจ้ะ เอมม่า เอลินา มาหาเลาะเล่น อู้ ทางพุ้นจ้ะ มีเด็กน้อยผู้ชายสองคน ไม่รู้ขายอะไรหรือเล่นเกมอะไร สองคนทำมืออย่างเงี้ย ว่าให้พวกแม่เอมม่าเลี้ยวเข้าไป ว่าซั่น ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะมานะ ก็เลยว่ามาจอดรถตรงนี้แล้วก็จะพากันเดินไปจ้ะ นี่ไม่ไกลตรงเนี้ย ยังไง เนี่ยตรงเนี้ยจ้ะ เดี๋ยวซูมให้ดูเด้อ นี่แหละ เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะมานะ
ไปเลยเจ้า
อุ้ย ตัวเองมาชนหนุ่มเขาทำไมอะ เอ็มมา แม่เล่นน้ำปันเด็กน้อยปะนี่ มาแม่ มาแม่ พาไปซื้อตำบักหุ่งนี่ บ่อยากไปตำบักหุ่ง เอลินาถามเขาด้วยนะว่าถ้าไม่มีตำบักหุ่งแล้วมีตำปลาแดกไหม
ไม่มีห้วย
เอาบ่มีติ เอาป้าเข็มอยากตำบักหุ่งปลาแดกเฮ็ดจังไดล่ะ กาแฟเดี๋ยว <laughs> โอ้โหย ช่วยเด็กน้อยจ้ะ ขายน้ำหวาน กาแฟจ้ะ ส่วนวัฟเฟิลหมดแล้วจ้ะ
Det er min telefon. Å ja, det ringer nå.
ลิงนะ <laughs> ดูว่าโซบินตาดาไป จ้ะ โอ้ย เด็กน้อยขายวัฟเฟิลจ้ะ แล้วก็จะมีอันนี้ วัฟเฟิลเบิดแล้ว เขาขายตั้งแต่เว็นพุ้นจ้ะ นี่ไง อันนี้ก็มีมัฟฟินจ้ะ โอ้ มีลูกบอล เอามานั่งกินหน่อยลุงนุ มา sitta ก่อน นั่งทางนี้ เอมม่าถ้าอาย เด็กน้อยนะ นู่น เอมม่าไปนั่งชมวิว นั่งทางนู้นกับเอลินานะ ชมวิว สวย ซื้อกาแฟซอยเขาจ้ะ กาแฟอันละ 15 แก้วละ 15 แล้วก็มี มีมัฟฟินจ้ะ อิ่มบ่เอลินะ พอเลยเหรอลูกเนาะ ช่วยเขาซื้อเฉยๆ เนาะ
อยากเอาน้ำด้วย
อุ้ย น้ำ 15 นน ไปกินน้ำเปล่าที่รถนน ทุกอย่าง 15 โครนจ้า ไม่ก็มีมัฟฟิน มีบราวนี่ แล้วก็มีน้ำหวาน กาแฟ แล้วก็วัฟเฟิลจ้ะ แต่เหลือแต่มัฟฟินกับกาแฟน้ำหวานเนาะจ้ะเนาะ แม่เอมม่าก็เลยมาซื้อกาแฟกับขนมแบบอุดหนุนเด็กๆ จ้ะ พี่เอมม่าไม่พูดอะไร หนูพูดกับพี่เอมม่าก็ได้
เอาทำไม
โอ้ย จิบกาแฟฮ้อนๆ จ้ะ 15 โครน ที่จริงเราไปกินที่โน่นก็ได้นะ เด็กน้อยเนาะจ้ะ เขาก็หาเงินไปเที่ยว ไป holiday ไปอะไรเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีแบบนี้ก็จะเห็นไม่บ่อยแล้วจ้ะที่นอร์เวย์ อาจจะไม่อนุญาตเลย แต่ก็คือแบบหยวนๆ ได้อยู่จ้ะ ก็คือถ้าถามสำหรับแม่เอมม่าก็ว่าแพงอยู่น้อยหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะกาแฟ 15 แล้วก็มัฟฟินก็อันเล็กๆ มันไม่ล้นเนาะจ้ะ 15 อย่างเงี้ย แต่ก็เข้าใจเนาะ เด็กเขาหาเงิน แล้วก็มันคล้ายๆ แบบประมาณว่าไม่ได้เสียภาษีนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือเราจะวิบ เราจะโอนเข้า โอนใช้ทางโทรศัพท์เหมือนสแกนอะไรเหมือนบ้านเรานั่นแหละจ้ะ ก็เลยซื้อช่วยไปกาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็ซื้อมัฟฟิน เอลินาซื้อมัฟฟิน แม่เพิ่นเอาเงินให้จ้ะ แต่ว่าเอมม่าว่าบ่อาย เอย บ่เอา เพราะว่าเอมม่าเริ่มอายแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มเป็นสาวอายผู้บ่าว เพราะว่าคนที่ขายก็กำลังเป็นวัยรุ่น แบบกำลังจะเป็นบ่าวน้อยเลยไหมจ๊ะ พอได้กินแล้วก็เลยพาเด็กน้อยมาเลาะเล่นแถวโรงเรียนอนุบาลจ้ะ โรงเรียนอนุบาล สาวก็ขี่อนสลาจ้ะ สาวส่ำน้อย อากาศดีอีกแล้วจ้ะ มาดูว่าเขาปลูกอะไร เมื่อกี้ยังไม่ได้ดู ก็ประมาณนี้จ้ะ อนุบาล แล้วก็โรงเรียนก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละจ้ะ เขาก็จะพานักเรียนทำกิจกรรมนอกโรงเรียน ก็จะประมาณปลูกนี่แหละจ้ะ ถั่วลันเตากำลังเป็นหมากเลย เห็นไหมนี่ โอ้ หมากแก่แล้ว แต่พี่น้องนี่แก่อย่างนี้แปลว่าเขาไม่กิน เขาปลูกไว้เอาพันธุ์มันนะแม่จ๋า เห็นบ่เนี่ย หมากแก่แล้วเนี่ย เลยกินแล้วนี่ ถ้าแต่บนยอดนี่กินได้อยู่นะจ๊ะ ยังอ่อนๆ อยู่เห็นไหมเนี่ย อันนี้ปลูกรุ่นแรก อันนั้นรุ่นที่สองจ้ะ เห็นไหม รุ่นที่สองยังเขียวๆ อยู่ ไปดูรุ่นที่สองก่อน รุ่นที่สอง มาจะรุ่นที่สอง เนี่ย รุ่นที่สองเป็นแค่ดอก เป็นแค่ดอก ยังไม่ได้เป็นหมากเป็นฝัก ยอดของถั่วลันเตานี่กินกับขนมจีน กินกับส้มตำแซ่บๆ เราจะกินเป็นผักไปเลย อันโน้นเป็นมะเขือเทศจ้ะ ส่วนอันนั้นเป็นดอกไม้อะไรไม่รู้ ทางโน้นเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นหอมจ้ะ ต้นหอม อันนี้เป็นแครอท รู้เลยว่าเป็นแครอทจ้ะนี่ อันเนี้ย ก็พาเด็กน้อยทำกิจกรรม ตัวนั้นก็จะเป็นเต็นท์ให้เด็กเล่นเนาะจ้ะ นอนทำกิจกรรมข้างนอก สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล Så snill du er, tusen takk. <laughs> โอ้โห ได้ตั้งเยอะเหรอลูกเขาจะเล่นฟุตบอลกันไง พี่น้องมันจะกลับแล้วเด็กสองคนบอกว่าพวกเธอจะเอาขนมมัฟฟินฟรีไหมวะสั้นเพราะว่า
Vill du ha sjokolade?
เขาคันเล่นๆนี่เขาก็จะไปเล่นฟุตบอลตรงนี้น่ารักมากอ่ะถ้างั้นก็ไม่แพงแล้วถ้างั้นก็ถูกแล้ว โอ้โหได้กินของฟรีด้วย น่ารักจังเลยใส่บ้านเขาอยู่ทางโน้นจ้ะโน้นบ้านเขาอยู่ทางโน้น เพราะว่าเข้ามานี่ไม่ได้มีอะไรเห็นไหมแค่มาเล่นฟุตบอลบ้านเขาอยู่ใกล้ๆขายของเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเอาเอ็มมากินเอาเมื่อกี้อายผู้บ่าวพี่น้อง เมื่อกี้ถามว่าเอาอะไรไหมเอ็มมาไม่เอาว่ะสั้นเพิ่นเป็นสาวเพิ่นเริ่มอายผู้บ่าว Hallo du Emma har spist muffin นัว <laughs> มันเหลืออยู่6ชิ้นจ้ะมีช็อกโกแลตหนึ่งมีช็อกโกแลตสี่แล้วก็มัฟฟินไข่ธรรมดาจะสีไข่ธรรมดาเขาเอาให้หมดเลยเพราะว่าเขามาเล่นฟุตบอลเนาะใจดีนะพี่น้องก็รู้ว่าแบบเอาไว้บ้านแม่ก็คงไม่กินแล้วก็พวกที่มาซื้อเมื่อกี้เนี่ยคนเอเชียก็คงอยู่ตรงนี้อยู่โรงเรียนบาดาฮาเกน <laughs> อย่างนี้จ้ะก็เลยเอามาให้แหมเออนั่นก็เลยให้แล้วมันก็ได้ วันนี้ไม่แพงแล้วทีนี้กาแฟก็ไม่แพงแล้วมาเด้อมาเด้อ แซ่บบออีหล่าแซ่บบอไปขอบคุณผู้บ่าวอีกสิ มาถึงสถานีต่อไปแล้วจ้า มาถึงอีกสถานีแล้ว ทีนี้จะมาเก็บแอปเปิลของฟรีจ้ะตำรวจจะไม่ว่าเราเหรอหนู
ฉันก็ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้
มาถามแม่หนูสิ
ตัวเองเขากลัวตำรวจมาจับจังอะ
ตำรวจจะมาตอนไหนเหรอ
<laughs> อันนี้มันเกิดอยู่ข้างทางแล้วจ้ะมันไม่มีเจ้าของเพราะมันเกิดอยู่ถนนหลวงจ้า เนี่ย มาเก็บไปดองก็ได้ แล้วก็วันนี้จะเก็บไปกินบักส้มด้วยจ้ะโอ้ยปลาเข็มน้ำลายไหลล่ะ
ไปตรงนั้นสิ
ตัวเองเก็บค่อยๆเก็บช้าๆหน่อยสิเขาจะถ่ายเนี่ย มาตัวเองเอาหมากใหญ่ๆนะคุณแม่บอกอ่ะ
อุ๊ ฮะ
ระวังขี้หมานะคะ
หืม เธอไม่ได้เป็นขี้หมา
ไม่บอกว่าระวังโอ้ยอย่าเก็บเร็วหน่อยสิเก็บช้าๆนี่มาเอาทั้งนี้เอลินะแต่อีหลานี่หมากไหม
กับซ้ายยังไง
หมากใหญ่แล้วเนี่ย นั่นแหละ เออ เออเปาะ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  อุ้ยหมากมันใหญ่แต่เอลินะหมากมันใหญ่ไหมอีหลา
ใหญ่เถอะใหญ่เถอะ
ได้บ่ จะเฮ็ดแห้งเลยงามันจะหักหน้าหมากนี่ไหม เออนั่นแหละป้าเข็มมาหมากนั่น เออนั่นแหละ โอ้เสียงบิดมันกรอบเลยเนาะอีหล่ะสุกไหมอ่ะ ไม่กินโชว์ให้ป้าเข็มดูมั่งตัวเอง ระวังแข้วเหียนะ <laughs> ส้มไหม ส้มไหมส้มหรือหวาน คือบนมาทำไมแล้วทำตาอย่างนั้นถ้าหวานนะ
อร่อยอร่อย
<laughs> เดี๋ยวถ้าป้าเข็มเลิกถ่ายก็จะโยนทิ้ง <laughs> เอาโยนทิ้งเลยไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวเขาจะชิมแล้วนะ โอ้โอ้โอ้
กินแบบกัดเลย
ใช่ ไม่ได้เอาพริกเกลือมาจิ้มเนาะเอ็ดดี้นะ <laughs> โอ้ยใบไม้มันบังป้าเข็มไหม
โอ้ย
โอ้ยสร้างเป็นแฮะ มันยังฝาดอยู่
อันนี้ใหญ่มากฉันจะกิน
เปรี้ยวมันแจงเงือก เปรี้ยว
อันนี้ไม่เปรี้ยว
จริงอ่ะขอดูตาหน่อย
อะไร
ส้มพี่น้อง พอดีเอาไปดองตัวเองเนาะ
อยู่แล้วเหรอ
หยุดแล้ว โอ้หยุดแล้วก็โยนทิ้งเลยเหรอ พอหยุดวิดีโอแล้วหลานก็รีบทิ้งไปเลยไหม
อ้าวไม่ได้หยุดนี่
<laughs> มันส้มจ้ะมันยังอันนี้ถึงจะเอาไปกิน
หนึ่งสองสาม
กินเป็นหมักส้มไง ดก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  น้องเล็กเพิ่นว่าเพิ่นมาเอาไปดองทุกปีว่าสันมาดามแล้วก็แซ่บด้วยต้นนี้จ้ะคือส้มอร่อยไม่ได้ฝาดเยอะนะคือฝาดหน่อยเดียวแต่ว่าถ้าแก่แล้วก็จะไม่ฝาดจ้ะ
เอานี้ให้หน่อย
เอาไหนตัวเอง มา อย่าเพิ่งบิดโอ้ยทำไมบิดไวแท้
ฉันก็ทำช้าๆไม่เป็นเนาะ
ป้าเข็มแก่แล้วเนาะก็เลยต้องทำช้า
ดูสิ ลองชิม
เอาชิมชิมชิม อาปากกว้างจังเป็นสาวเป็นแซ่ แซ่บปะ <laughs> ฝาด
มามันยังเขียวๆอยู่
ยังเขียวๆมันบ่ถึกแดดเด้ล่ะ
มันยังบ่ถึกแดด
ข้างล่างนี่แห้งฝาดเห็นบ่หมากมันอ่อนก็มีเด้ล่ะ มันบ่ถึกแดดแหม เมื่อกี้เอลิน่าแลนผ่านอยู่
ที่ว่าเก็บเอาปาดของเขาแถวนี้
หืม
เขาเก็บปาดเขาปลูกไว้แท้
เอาเพิ่นบ่ว่าดอกขอแล้ว
บ่
เพิ่นว่าเออว่าซะแต่เพิ่นเออบ่แห้ง เพิ่นเออแห้งก็สิแลนเลยแหละ เขาก็ปล่อยมันทิ้งเฉยๆอะหนูเอ้ยถ้าเราไม่เก็บฝรั่งก็เขาปลูกกัน หลังละ2-3 ต้นเนาะแต่ละหลัง เราไม่มาเขาก็เก็บ เขาก็ปล่อยทิ้งหล่น
บ้านเนาะ
เนาะล่ะคุณนะ
บ่มีผู้กิน
มีผู้กินแล้วก็ปล่อยหล่นทิม
เล็กน้อย อัน แล้วเล็กน้อยโรงเรียนเสร็จ มันจะสิมาเล่นนี่กันหลายๆเนาะอันมันเอาดึกเล่นมันเอาดึกใส่ถนนเล่น
มองเล่นมาติ ดึกใส่ถนนเล่นติไม่ล่ะตัวเบิง อยู่ข้างใต้นี่ยังเขียวเขียวบ่ได้เขียวซื้อได้เขียวอ่อนพร้อมหมากซ้ำอีนี่นี่นี่อันนี้แห้งมันหล่นแล้วนี่
นั่นเราเอาไปดอง
เพราะว่า มันบ่ถึกแดดมันไม่ได้รับแสงแดดน้องหนูเนาะมันก็เจริญเติบโตแบบไม่สมบูรณ์นะแม่ยังบ่ได้ ไงโอ้บ่ได้เห็ดหล่นเด้อนี่ หมากน้อยๆหนึ่ง
หาเขาสิหัวเขาละ
เอาสิรู้ติ ใครอยากรู้ว่าเพลักไปเบิ่งคลิปแม่มานอร์เวย์เด้อ <laughs> นั่นล่ะ ไปสาวๆไปสถานีต่อไป วันนี้ขับรถเลาะเล่นอย่างเดียวจะไม่ได้เกี่ยวกับใคร กลับมาจากทนแหมก็อยู่บ้านพักไปวันหนึ่งเนาะจ้ะวันนี้ขอเลาะอีกแล้วจ้ะแม่เอม่า อดใจไม่ได้ต้องเลาะจ้ะ ใครได้น้ำสลดหกวันนั้นนะ นานเห็นไหมล่ะ ตายแล้วเขาจะเอาตำรวจมาจับแล้ว
Är det från min eller är det från din?
มาแวะร้านแป๊บหนึ่งจ้ะ ก่อนจะไปสถานีต่อไป เอาวิวงามจ้า ตรงนี้เป็นตานั่งจิบกาแฟแท้ล่ะ เนาะ สวยจังเลยอ่ะ ร้านนี้แม่เอมม่าคิดว่าเคยเข้ามาครั้งเดียว เออ หรืออาจจะไม่เคยเลย โอ้ เป็นหม่องนั่งเล่นที่สวยงามจ้ะ ใกล้ๆถึงเววังแล้วเนาะจ้ะ จะไปสถานีต่อไปแล้ว
Prøv å ikke gå mot biler. Prøv.
เอาไปเย็นนะหนู ไปเย็นนะหนูเริ่ม โอ้โห โอ้โห เก่งจัง อันนี้น้องเล็กซื้อน้ำโค้กให้ ก็เลยมากิน แต่ว่าไม่ให้เด็กน้อยกินแล้ว เพราะเด็กน้อยกินสโลดไปแล้วจากคนละแก้วแล้ว โอ้ย อยากเล็บสวยก็จะลำบากหน่อยแล้วจ้ะ เปิดยาก โอ้ เปิดผิดทาง หักซะเนาะ หัก เออ ไม่หักได้อยู่ นั่นน้ำสโลดบ่กินมา ปากสีฟ้าเลยกินน้ำสโลดนะ ปากอีก แม่ก็สิไปแล้ว ไปพุ่นเอลิน่า ป้าเข็มก็สิไปพุ่น
ไปไหน
พุ่นแล้ว ไปเล่นทั้งพุ่น ไปเก็บบักราสเบอร์รี่กินบ่อยากเนี่ย
หนูไม่อยากกินอ่ะ จริงก็ไปสิ หนูกับพี่เอมม่าก็อยู่ตรงนี้ก็ได้
อ๋อ เขาอยากกับอยู่สาวๆ เขาอยากเป็นสาวอะ
Det er jo 46 eller noe sånt. 46 kvadrat.
เอา เขียน เอา รุนสปาแกให้เบิ่งแหน่ ภาษานอร์เวย์ ภาษาอังกฤษว่าจั่งใดก็สัว ภาษาอังกฤษว่าจั่งใดก็นี่ Rullebøl ว่าซั่น Rullebøl โอ้ย ก็ว่าเกิบล้อเนี่ยมันง่ายเนาะจ้ะ ว่าเกิบล้อด้วยแล้ว เขาอยากจะเอาล้อ เขาไม่ได้เอาหน้าตัวเองหรอก ตัวเองไม่สวย เขาจะเอาล้อแล่นไกลเลย โอ้โห มันย้อนแสงเนาะล่ะ แล้วพี่เอมม่าทำไมไม่มา เบิ่งลูกตัว โอ้ย มาโลด มาโลด ถ่าชั่วโมงหนึ่งแหละ จะมาหรือจะไปเนาะลูกนี่ เว้าจังไหนเนาะลูกก็ได้ ลืมหนู ที่จริงพี่ต้องไปรอทางโน้นนะ อันนี้มันย้อนแสง โง่หรือฉลาดวะ ว้าว เออแม่นเนาะอีหล่าเขาก็สิเมื่อยเขาเนาะ หนังเรื่องนี้ทุ่มทุนการสร้าง ทางโน้นนะอันนี้มันย้อนแสง โง่หรือฉลาดว้าว
ไปฝั่งนู้นมันก็ขึ้นเนินเนาะก็ไม่มันเนาะ
เออแม่นเนาะอีหล่าเขาก็สิเมื่อยเขาเนาะ
โอ้ทุ่มทุนสร้างเนาะ ครีเอเตอร์ไหมยูทูบเบอร์ไหมโอ้โห
หนังเรื่องนี้ทุ่มทุนการสร้าง
เอาคัก
ยังไงอะ ยังไงให้ป้าเข็มมองอะไร
ชอบเลยล่ะ
แม่แต่แม่ชอบเอ็มม่าอยู่เอ้าเฮ็ดไว้ไว้เฮ็ดเบิ่งแหน่ เฮ็ดอัน ให้เฮ็ดเร็วๆดูล่มในปากคาบเด้อ เอาลองดูซิอลีนะ พังเบิดรถสุนันกล้วยเอ้ยเกือบล้อพังเบิด
ล้อพังเพราะว่ากับตัวเองนั่นแหละ
เอ้าเขาไม่ได้ทำอะไรตัวเองเขาไม่ได้เล่นกับตัวเองเลย มาพังได้ไง
มา จะแค่นั้นเนี่ย ไม่อยากไป
สิไปสถานีต่อไปอีกเลยเด้อจ้าบัดนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ขี่เกือบ ล้อเสร็จแล้วจ้ามันบ่เสร็จดอกเด็กน้อยนะพี่น้องมันก็อยากขี่ต่อเลยแต่ว่าแม่มีธุระสิไปทางอื่นจ้า โอ้ยมันขี่ไปทางพุ่น ทางไหนล่ะ มาเด้อมาเด้อเด็กๆไปขึ้นรถนะไปทางแก่ใดล่ะ มาขึ้นรถขึ้นรถเด้อ
ให้ยุก
เหือเหรอ แม่สุภาพกันถอดรองเท้าเงียวตอนนั้นเตี๋ย
ไม่ โอ้
เก่งเนาะสูนี่เนาะ โหไทยนะปกปก
เรากลับบ้านเลย ใช่ เรากลับบ้านเลยนะ
กลับบ้านเอากลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเลยนะ
ขอบคุณที่ให้ยืมกับว่าตัวบอก
วัน กี่ทุ่มแล้ว
เอาจะถามอยู่นี่แหงซ่าแหงไม่ได้ไปเล่นน้ำกันโดนเอา คุณมีสิทธิ์เลือก
ก็ไม่ยอมเลิกไปมาม่า
เอาวางไว้นั่นแหละอ้วน
เออมันยุงหลายอีหลี นั่งบ่ได้ดอก ยุงไล่หลายจ้ะ มาถึงแล้วก็พากันแต่งแจ่วเลยจ้ะจะกินแอปเปิลกับมะม่วงแล้ว ว่าจะนั่งข้างนอกชมวิวมันไม่ได้แล้วจะยุงเยอะมาก
อยู่ข้างในแล้ว
อยู่ข้างในยุงก็คือฮีนนั่นแหละจ้ะ ครับ ล่ะ ลูกพุ้นเอ้ยก็มากินแม่เอ้ยมาเพิ่นมาดองนะแม่ล่ะ
ก็ไปลองกินนะ
ดองบ่แซ่บดองกับดองเค็มนะแม่ล่ะมันบ่ค่อยกึดแหมก็ยังว่าลืมอย่างรูปบอกเมืองไทย ปูนนะแม่ล่ะ ปูนขาวปูนแดงไหม
อืม
โอ้ ขั้นสั่งของประแดกบานาอย่าลืมเลือกที่ให้ตัวถามเขาว่ามีบ่แม่ค้าไทยไหม
คูณเหรอ เอาไปทำอะไร
อืม อืม เอาหน้ามาแซ่ไปแล้วครับสิดองอย่างนั้น แข็งเลยล่ะ
อืม
บ่มากบ่ค่อยแข็ง
บอก เนี่ยลืม คันบ่หัวก็คือบ่พอเด้
<laughs> บ่แล้วแล้วแม่นบ่เนาะ เวลากินส้มตำต้องอย่างนี้หนู อันนี้บักส้ม คนไทยครับ ญาติเอ้ยผู้หนึ่งกูบอกว่าอย่าซีด <laughs> เออตั้งมาอย่างเท่าไหร่ทั้งเกียร์ทั้งเนาะ บอถ้ามันตำหุงลาบคนไทยเป็นอย่างตัวเห็นซึ้งใส่เส้นกระปุ้นแห้งคัก
ทำไมต้อง
<laughs> แบบลิ้นอ่ะ
ยกหน้าสูง
น้องเล็กทำกับข้าวให้ผัวเพื่อนจ้ะก็มีต้มโคโรบี้แล้วก็มันฝรั่งอยู่ข้างล่างจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเบคอนด้วยจ้ะ เนี่ยเบคอนก็กินเป็นน้ำซอสเป็นอะไรไปเลยเนี่ยแม่จ้ะน้ำซอส เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น potato ball จ้ะทำเองนะ potato ball ก็คือ เอาแป้งแล้วก็มันฝรั่ง ใส่เกลือใส่แล้วผสมเข้ากันปั้นๆแล้วก็ต้มเนาะจ้ะใน potato ball น้องเล็กไม่อยู่ ขออนุญาตเบิ่งโอ้ยหมูแหม หมูบำรุงผัวเพิ่นนี่นี่พี่น้องว้ายเป็นตอนๆเลยคุณน่ะ สีชมพูบ่ ปิดไว้ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาเพาะ อันนี้ต้มมัน หม้อใหญ่เนาะจ้ะ มันฝรั่งกับอันโคโรบี้หม้อใหญ่บ่พอกันเลยมาใส่โคโรบี้กับแครอทอีกจ้ะอุ้ยอาหารจานด่วน ดังแชะๆนะ
ดองมันคือสิครับ
ดองอะค่ะมาแล้วล่ะเอ้ย หมากลูกพุ้นจ้ะอยู่นี่ลูกพับเนาะล่ะเนาะเออพลุ่มหมาบ้านเฮากับลูกพุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องแม่มาจะให้เบิ่งอันนี้น้องเล็กเพิ่นช้อๆให้เบิ่งล่ะตัวเบิ่งทางนี้แหม่
ยังแข็งอยู่
เบิ่งเด้อจ้ะคือ
คืออย่างอีก
ตัวเห็นบ่ล่ะร่องตรงนี้แม่บ่สองสลึง เอาบ่เสือเบิ่งแหม่เอ้ยกินยามใดเอ้ยคิดแหม่ ล่ะผู้ใดซื้อแก้วมาให้โตกล้วย
ซื้อเอาเอง
แหม่ แก้วนมน่ะแหม่
ซื้อเอง ซื้อมาให้ผัวของตาหาก
โอ้ย ซื้ออยู่นี่บ่
เออ
สั่งบ่ล่ะ
เออ
ให้เป็นของขวัญผัว
บ่ล่ะซื้อมากินแล้วน้ำผัวนี่ล่ะคนละแก้ว
เอาโอ้แก้วช็อต
อืม
บ่มีบ่อันแบบเป็นกระดอนั่น
เห็นทางล่างบ่นั่น
หาลักซื้อลักหยังนะคุณน่ะก็น้อยโพดอันนั้น
หันหลังมึง
มันไม่ค่อยเห็นหนู
มันต้องใส่เครื่องดื่ม
ว้าว
มันต้องใส่เครื่องดื่ม
แม่นเนาะ ซื้อตัวละเนาะตัวก็ได้ละ งามเนาะเอ้ยสวยคนละแบบอะสวยขยี้ใจ เอลิน่า
Og så tar jeg bit.
Gi meg litt. Nei.
Ikke enda?
Ingenting? Inte? Nej, <laughs> lite.
อืมเอาปลูกต่อคืนบ่ได้ติละ
บ่ Ingenting hvorfor?
Ingenting?
Å, det er det.
เด้
Oh my God. Oh.
ได้อยู่
คือน่ารักแท้
อืม
โอ้ย
อันนี้ของผัวเอ้ยเด้อ <laughs> อันนี้ของผัว <laughs> ถู
Nei, ikke det her med.
โอ้ล่ะเวลาเฮาขุดนี่มันสิหล่นของมันไปเองมันบ่ลาเฮาจะมาขุดหัวที่หลัง
มันบ่ขึ้นไงมันเพราะมันเป็นหยังแล้ว
มันขี้หินหลายบ่ไอ้ว่าเนาะ
เด้เด้อือ
อืม
กินโปเต
ฟินคือคนปลูกเลยว่ะ
Potato.
Potato.
มันฝรั่ง
Men, ja, man
ยาฝรั่งขุดมันฝรั่งเนาะล่ะ
ฝรั่งขุดมันฝรั่ง
โอ้ต้องเขี่ยหามือคือล่ะคือเฮาขุดมันสำปะหลังบ้านเฮาอีหลีล่ะ
ปีที่แรกหนูขุดกับปูแล้วไปเฮ็ดงาน
อื
เนี่ยเบิดเนี่ยตะกี้ปลูกแค่สักนี่แหละแต่ว่าปลูกเบิด
ม
Ja.
อันนี้ได้ปลูกบ่บ่ได้ปลูกมันมาปลูกแต่อันนี้มันบ่ละ
เออแค่นี้แหละ
ทำนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวละเสริมเขาขายโรงงานบ่ละ
โอ้ยอยากไปกินกับของ
ไม่กินกันยังบ่พออันสดๆจังซี่คือสิแซ่บทุกอย่างเนาะล่ะเนาะคำใหม่ๆสดๆแหมเออ
มาขุดซอยที่สิให้กินให้ซิม
ให้ซิมบ่จักโลบ่ล่ะเอ้ามามามาอีหลีได้ล่ะมากได้มากแบบนี้
แต่ว่าอร่อยจริงๆมันอร่อยกว่าบุทีจริงๆ
ก็ตัวก็สร้างเบ้าเนาะมันใหม่เนาะโอ้โอ้นั่นเด้หั่นเด้ติดมาละหั่น
Mitt den der.
อืมเออ มาแบบโอ้ยคนเคยเห็นล่ะ
ใครทำมา
ไอ้หาหมายังซ้ำนี่ของคนที่ซ้ำได้เห็นของคนดึงเด้เนาะให้เบิ่งบ่ล่ะ
โอ้ยละเว้นไว้จัก
ละเว้นแหน่เห็นว่าก็จะกินเบิดหลาย กินซุนซี่ซุนหากับเบิ่งในของน้องของนุ่งติล่ะ
บ่งามแต่จังไดพี่กุ๊กมาปลูกซอยเนาะมันฝรั่ง
ตาเรายังดีอยู่ได้ล่ะเพราะผลิตลูกได้อีกสองคนอยู่แล้วก็ได้ ก็ขุดได้ประมาณ3 โลกว่านี่แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าขุดเบิ่งซื่อๆเนาะว่าเป็นหัวเยอะหรือยังจังสิแหมพูดละประมาณไปปลายเดือนเมื่อไรจ้ะคิดว่าไปปลายเดือนสิงหาพุ่นละจังสิขุดได้อีกเนาะพุ่นนะมาดูใบไอ้ของมันฝรั่งจ้ะน้องเล็กเขาปลูกเยอะจ้ะปลูกตรงนี้แล้วก็โน่นทางโน้นก็มีจ้ะทางพุ่นผัวเมียเป็นนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึง <laughs> น่ารักอ่ะ เอ็นดูอ่ะ ดอกมันฝรั่ง โอ้ย ดอกงามแล้วจ้ะ Ja, det er kanin og så like. โอ้ว่านี่ อันนี้ก็ส่วนนี่ปลูกมันฝรั่งแม่เอม่าบ่ได้มาปลูกแล้วจะปลูกแต่ปีกายบ่ได้เก็บ ปีนี้บ่ได้ปลูกแต่ว่าซีเพิ่นสิให้มาเก็บน้ำอยู่ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง อันนั้นเขาได้ประมาณกินได้วันหรือ2 วันแล้วจ้ะเพิ่นบ่เอาหลายหินหลาย อย่าขุดเบิ่งซื่อว่ามีหัวบ่ว่าซั่นแฟนน้องเล็กก็เลยมาขุดสิกลับบ้านแล้วได้บัดนี้นะมาเด้อมาเด้อเอม่าเด้อพากันไปเล่นหมาอีกแล้ว เออเล่นแมวอีกแล้ว เก็บใส่เก็บใส่
ช้อปปิ้งที่ไหนมาคะ
อ๋อช้อปปิ้งแถวนี้แหละค่ะ คุ้มค่าน้ำมันแล้วจะกลับแล้ว ไม่รู้เขาให้อะไรมา
<laughs>
ที่จริงผัวรู้ผัวไม่ให้เอานะอันเนี้ย
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ผัวไม่ให้เลยผัวบอกว่ามันไม่น่าเนี่ยเราไปซื้อของแบบใหม่ๆพวกแบรนด์ดีกว่าเนี้ย
ไม่ค่อยจะรีบเอาใส่รถเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจมากหรอกไปได้แล้วคะถนนเส้นนี้จะเห็นกวางบ่อยมากเลยจ้ะ
ชัดเลย
มีบางครั้งเห็นเป็นร้อยกว่าตัว แต่ว่านานๆได้จ้ะจะเห็นเป็นร้อยกว่าตัว ส่วนมากก็จะประมาณ 30-50 นะจ๊ะ
หน่อยหน่อย
เออ กวางจะกวาง กวางตอนเกือบ5 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่มแล้ว โอ้ น้องกวางเหรอลูก เข้าป่าแล้วกลัวเอมม่าเร็วมากเพราะมันเป็นห่วงลูกมัน เมื่อกี้กวางตัดหน้ารถจ้ะพี่น้องดีนะไม่โดนรถแม่เอมม่าแม่ลูกจ้ะ ข้ามไปแล้วมั้งเออ ไปแล้วล่ะเอมม่า โอ้ยกลับมาถึงบ้านเกือบ5 ทุ่มครึ่งจ้ะเมื่อกี้แวะรดน้ำดอกไม้ให้น้ำหวานแป๊บหนึ่งจ้ะ เอาลาคลิปให้แม่หน่อยค่ะคนสวยเอาเร็วๆค่อยเล่นโทรศัพท์ต่อฮัลโหลลาคลิปให้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายมาพบกันใหม่วันอีกจ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ